จังหวัดหนองคายมีผู้ได้รับวัคซีนทั้งหมด 68,052 ราย คิดเป็นร้อยละ 13.15 ของประชากร ขณะเดียวกันครม.ได้อนุมัติจัดซื้อวัคซีนเพิ่มเติมแล้ว จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ที่ส่งผลกระทบต่อประชาชนเป็นวงกว้าง การฉีดวัคซีนจึงถือเป็นเครื่องมือสำคัญอย่างหนึ่ง ที่จะช่วยควบคุมการระบาดของโรค และช่วยปกป้องผู้คนให้ปลอดภัยจากโรคนี้ ซึ่งจังหวัดหนองคายมีผู้ได้รับวัคซีนตั้งแต่วันที่ 2 เมษายน ถึง 9 กรกฎาคม 2564 ทั้งหมด 68,052 ราย คิดเป็นร้อยละ 13.15 ของประชากร และคณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบโครงการจัดหาวัคซีนป้องกันโรคโควิด-19 โดยอนุมัติจัดซื้อวัคซีนเพิ่มเติมดังนี้ วัคซีนซิโนแวค 10.9 ล้านโดส วงเงิน 6,111 ล้านบาท ตามข้อเสนอของกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข วัคซีนไฟเซอร์ 20 ล้านโดส เป็นวัคซีนหลักฉีดฟรีให้กับประชาชน โดยกระทรวงสาธารณสุข มอบหมายให้อธิบดีกรมควบคุมโรคดำเนินการและนำข้อสังเกตของอัยการสูงสุด ไปจัดทำรายละเอียดในการเจรจาจัดหาจำนวน 20 ล้านโดส รวมถึงการรับมอบวัคซีนไฟเซอร์ที่รัฐบาลสหรัฐอเมริกาบริจาคให้ไทยอีกจำนวน 1.5 ล้านโดส ซึ่งจะจัดส่งให้ไทยภายในปีนี้ วัคซีนโมเดอร์นา 5-9 ล้านโดส เป็นวัคซีนทางเลือกที่ประชาชนต้องซื้อกับเอกชน โดยกระทรวงสาธารณสุขให้องค์การเภสัชกรรมเป็นตัวกลางจัดหาจำนวนประมาณ 5-9 ล้านโดส และนำเข้าประมาณเดือนตุลาคมปีนี้ การทำสัญญาสั่งซื้อวัคซีนโมเดอร์นาเอกชนจะต้องแจ้งความประสงค์และจำนวนการจองรวมถึงชำระเงินล่วงหน้า ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างรวบรวมข้อมูลจากโรงพยาบาลเอกชนกว่า 300 แห่งทั่วประเทศพบว่ามีความต้องการกว่า 9 ล้านโดส คาดว่าจะจัดหาได้เบื้องต้นราว 5 ล้านโดส โดยในห้วงเดือนตุลาคมถึงธันวาคมปีนี้ สามารถจัดส่งให้ได้ก่อน 4 ล้านโดส และอีก 1 ล้านโดส จัดส่งให้ในปีหน้าห้วงเดือนมกราคมถึงมีนาคม คาดว่าภายในสัปดาห์แรกของเดือนสิงหาคมปีนี้ องค์การเภสัชกรรมจะได้หารือกับทางบริษัทซิลิกเพื่อนำเข้าวัคซีนโมเดอร์นา สำหรับการฉีดวัคซีนเน้นผู้สูงอายุผู้เสี่ยงป่วยรุนแรงก่อน ซึ่งกรมควบคุมโรคได้ปรับแนวทางการฉีดวัคซีน โดยเน้นระดมฉีดวัคซีนให้ผู้สูงอายุและผู้ที่เสี่ยงป่วยรุนแรง ทั้งจุดฉีดในโรงพยาบาลนอกสถานที่และบริการเคลื่อนที่ โดยแบ่งกลุ่มเป้าหมายดังนี้ กลุ่มอยู่ในพื้นที่ที่มีโอกาสระบาดรุนแรงวงกว้าง ร่วมกับชุมชนโดยรอบ กลุ่มเสี่ยงติดเชื้อสูง และกลุ่มมีโอกาสแพร่กระจายเชื้อสูง ขอส่งกำลังใจให้ชาวไทยพ้นภัยโควิด-19 ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดหนองคาย กรมประชาสัมพันธ์